เสียดายโอกาสแทนพี่น้องเอ้ย สิได้เข้ามาแท็กสอง เฒ่าแก่เซ็นสัญญาจะเข้ามาแท็กสองแล้ว แต่ว่า ถูกตำรวจจับ อันขับรถบ่มีใบทะเบียนอ่าบ่มีใบขับขี่ ไอ้โรงงาน กับที่พักห่างกันสี่ร้อยเมตรนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นขี่รถ อ่าในหน้างานนั่นแหละเที่ยวไปเที่ยวมามาเจอด่านตำรวจเขามาตรวจช่วงกันปีใหม่พอดีแกก็เลยช่วย พี่น้องคนไทยเพิ่นโทรมาหาผมคุยกับผมจบไปเดี๋ยวนี้ละ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านครับ อันนี้ว่างโทรศัพท์ไปแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเลยให้อยากให้พี่น้องคนไทยเฮานี่ที่มีวีซ่านี่ ให้เรามาระวังจักหน่อยเรื่องรถเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เคสนี่พี่น้องคนไทยเพิ่นนี่ทักมาหาผมนี่ อยู่มาห้าปี ห้าปีกับสิบเดือน จะครบแท็กแล้วงานเกษียณด้วยเฒ่าแก่เซ็นสัญญาให้เรียบร้อย จะเข้ามาแท็กสองวันต่อไปเพิ่นตัวมาถามผมเรื่องเงินกูมินเงินแท้จะกลุ่มพวกนี้ล่ะ ปัจจุบันนี้เฒ่าแก่นี่เซ็นสัญญาแล้วเรียบร้อยสิกลับบ้านวันที่เนี่ยกลับบ้านเร็วๆนี่ล่ะ ปัจจุบันนี้ แก มาแต่ไสนี่ล่ะ สองทุ่ม ตำรวจมาดัก จากหน้าโรงงานสองร้อยเมตร ที่แรกแกนึกว่ามันไอ อ่าเขาจะเฮ็ดถนนบ่ว่าท่านเขาเอากล้วยมาตั้งเฮ็ดถนนบ่ไปเทียมันตำรวจโอ้ย คือตำรวจจับเห็นไหมสดสดร้อนร้อนเลยวังนี่แหละก่อนปีใหม่นี่แหละเดือนธันวาคมก่อนปีใหม่นี่ ยังบ่ทันได้อ่าใบยังบ่ทันออกมาได้ว่าสิได้เสียค่าปรับหลายปานใดนะ แกก็เลยว่าโอ้ผมผ่านเลยนะอยู่มาห้าปีสิบเดือนผม ขับรถเฒ่าแก่อยู่นี่ขับรถ เสียดยุงเสียดยา อันเทิงขับไปสวนหนางงหนางานก็แก่ก็ขับเฒ่าแก่ก็ให้เพิ่นขับรถนั่นล่ะ รถกระบะเฒ่าแก่นั่นล่ะ โอ้ยสิได้มาแล้วผมว่า แกก็เลยว่าโอ้ผมคือสิบ่ได้มาดอกว่าซั่นคิดว่าวีซ่าบ่ออกดอกเพราะว่า ถูกตำรวจจับแบบนี้วีซ่าจังได๋ก็บ่ออกดอกอ้ายเอ้ยว่าซั่น ผมก็ว่าโอ้ยมันก็แล้วซั่นแล้วคันถูกจับแล้วก็เรียบร้อยแล้วกรณีแบบนี้ผมเห็นหลายคนเด้ สมัยที่ผมอยู่ช่องน้ำนี่หมู่ตะกี้หมู่มาหาผมผมปลูกผักอยู่ริมคลองนี่โอ้ยเขาเจ้ามาหาผม เขาเจ้าเว้าสู่ผมฟัง ว่า ถูกจับมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะบ่มีทะเบียนบ่มีแล้วก็บ่มีใบขับขี่สิพากันไปหาหน่อไม้ว่าซั่น <laughs> ถูกตำรวจจับแกก็ต่อสัญญาบ่ได้เลยมาแท็กสองบ่ได้เลย พวกผมมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึงอยู่โรงงานน่ะเพิ่นเอามาตั้งแต่อันอยู่อยู่แคมป์ของหมู่เพิ่นผมเอาไปจอดถิ่มเลยมอเตอร์ไซค์คันนั้น ขี่ขี่ไปจอดถิ่มไว้ข้างคลองเลยรถยังดีๆอยู่เด้ เอากุญแจเสียบไว้พร้อม ประมาณสองอาทิตย์ไปเบิ่งบ่เห็นมอเตอร์ไซค์แล้ว <laughs> ตั้งผู้ใดเอาไปใส่ผู้นี้พวกผมก็บ่กล้าขี่เลย ย่านเออโอ้ผมนี่ระวังอีหลี นะ ย่านมันซวยขนาดบ่ขี่ไปใส่ยังยังย่านย่านเขามาเจออยู่ห้องแล้วย่านเขามาถามว่ารถผู้ใดนี่ย่านเนี่ย นะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากพี่น้องจักหน่อย ระวังนะครับผมรู้นะว่าคนไทยเฮานี่ บางที่นี่คือหมองพักกับโรงงานนี่มันอยู่ไกลกันคือลูกชายผมนี่ ขี่รถเที่ยวนี่สี่โลห้าโลนี่ แล้วเฒ่าแก่นี่มีแต่สิให้ลูกน้องซื้อรถผีบ่อยากรับรู้บ่อยากรับเรื่องหยังลูกน้องแต่ผมบ่ได้ผมให้ลูกผมซื้อรถถูกต้อง ซื้อรถถูกต้องแล้วก็ให้มีใบขับขี่อย่างพร้อมผมบ่บ่ให้ลูกผมนี่บ่อยากให้พลาด นะครับพี่น้องโอ้ยเสียดายนำ แล้วก็มีน้องคนนึงทักมาหาผม จะหมดสัญญาแล้วคือกันนี่ครับว่าจะใส่ถึงตำรวจจับ เพราะว่าต้องเที่ยวโรงงานเที่ยวไปเที่ยวมาที่พักกับโรงงานคือกันเนี่ยที่ผมบอก เมื่อนั้นก็ช่วยช่วยว่าอันเขามาตรวจอ่าตรวจไอ้ผีหน่อย มันจะเป็นพวกมัดมัดมาเลียดไทยแหละเลี้ยวเบิ่งแล้ว มาตรวจว่าเป็นรถมันเป็นรถเป็นผีผีน้อยนึกว่าเป็นคนไทยเป็นผีน้อย แต่ว่าหมวดนี้มีใบครับอ่ามีใบกามาบัดนี้ มีใบกามาก็เลย เขาเรียกว่ามีใบกามาก็ตามแต่ว่ารถสูนี่มีทะเบียนบ่รถบ่มีทะเบียนอีกบัดนี้โอ้ยเขาแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจมาแกก็เลยโทรมาหาผมโอ้ยอายเฮ็ดจังไดแล้ววะ อืมคันผมถูกจับแล้วผมสิต่อแท็กสองได้บ่แล้วว่าซั่น ผมก็เลยว่าโอ้ยย่านบ่คืออยู่นั่นล่ะเมียแกก็มาอยู่นำซ้ำเด้อบัดนี้ ผมก็เลยว่าเอาพิจารณาเอาเด้อกันแล้ว <laughs> ก็เลยวางสิโอ้ยนี่พี่น้องคนไทยนี่ที่ทักมาหาผมล่าสุดนี่เมียเพิ่นพร้อมเด้อเมียที่เรียกเมียเพิ่นทักมาหาบัดที่นี่เว้านำกันสามจอเมียเพิ่นผู้อยู่บ้านแล้วก็ ผู้เพิ่นอยู่นี่อยู่เกาหลีนี่แล้วก็ คุยกัน โอ้ผมว่าเสียดายนำเสียดายโอกาสเนาะสนอกเสียดายเสียดายสิได้เข้ามาแท็กสองสิได้มาหาเงินอีก แกก็นักล่าคือกันน่ะไปอิสราเอลก็ไปมาคือกันบัดนี้แกว่าถ้าผมบ่ได้มาแท็กสองผมก็สิพูดละอ้าย ผมสิกลับไปอิสราเอลพุ่นละแกว่าตอนนี้แกก็สี่สิบสี่เนาะอืม อยู่บ้านบ่ได้ดอกอ้ายบ้านเฮาจักสิไปเฮ็ดหยังว่าซั่น อยู่บ่ได้แท้ๆจังได๋ผมก็สิหาทางไปว่าซั่น สิไปอิสราเอลพุ่นละบัดนี้ว่าซั่น ระวังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดขี่รถขี่หยังขี่รถมอไซค์ขี่รถเก๋งรถหยังบ่มีใบขับขี่เอ้ยบ่มีป้ายทะเบียนซื้อรถผีรถหยังมาขี่อันนี้ให้ระวัง นะคันเขาท่านถูกจับแล้วต่อสัญญาวีซ่าบ่ได้เด้อครับเด้ออันนี้ถือว่าเป็น เป็นกฎหมายบ้านเขารุนแรงนะครับเนาะมื้อนี้มาฝากพี่น้องแค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลูกชายใหญ่ก็สิบสามปีมหนึ่ง
เออ
ครับ
เอาเจ้าก็สิบ่อายุสิบ่ไล่ๆกับผมนี่บ่
ผมสี่สิบสี่สิฮอดเด้
นั่นก็ไล่ๆ ไล่ๆกันตัวแต่ว่าเจ้าลูกเจ้ายังน้อยอยู่เนาะ
ครับผมเอาเมีย ผมเอาเมียอายุหลายเอ้ยอายุผมก็ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
เออ อ๋อ อ๋อครับ
เกือบสามสิบด้วยเอาเมียจังซี่นะ
ครับครับ
ครับครับ นั่นล่ะไอ้โอ้ยดีใจได้มาปรึกษาไอ้ไส้
แต่ว่า เสียดายเนาะเนาะเสียดายโอ้เสียดายโอกาสโอ
เสียดายเนาะ เสียดายอีหลีนะผ้ม
ยมาพลาดเอาสิได้กลับบ้านละพลาดก่อนเนาะ
ครับครับ โอ้ดีใจไอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจังไดมีโอกาสได้โทรหาไอ้นั่นได้เด้อครับ
เออ ครับผม